อันนี้ก็ทะลุ ไปถึงเทศบาล
อืม
อืม ถนนเชียงรายเทิงอยู่
ไปดูที่นิดนึง ด้านหน้าเขาเขาออกได้ใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับแอดมินเชียงรายขายที่ดินนะครับ ก็วันนี้เราจะไปดู ที่นานะฮะหนึ่งไร่หนึ่งงานสามสิบสี่ตารางวานะครับ ติดห่างจากหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์อะไรนะ
ติดหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์
เอ่
ติดทางทางหลวงชนบท
อล็อกอะไรอะ ที่ไปเมืองพานเนาะ
ผ่านแล้วไปเทิง
ก็ขายอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับ แต่มีข้อสำคัญว่าต้องโอนอะไรนะภายไป
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สองพันหกสิบหกนะครับ
ที่สองปีผมนับเดือนดูประมาณสักสิบสิบเจ็ดสิบแปดเดือนนี่แหละ
สิบเจ็ดสิบแปดเดือนนะครับผมตัวนี้ทำมัดจำมัดจำไว้ได้ไหม
ทำได้ครับทำได้
หรือยังไง มัดจำให้ถึงปีนั้นแล้วก็โอนเหรอยังไง
ก็ไม่ไม่มันก็ทำเป็น
ซื้อขายได้
ซื้อขายได้จดทำสิทธิเหนือพื้นดินน่ะ
อ่า เขตที่หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ร้อย
อะไร
หนึ่งศูนย์สองศูนย์เยอะ
อันนี้อะไรหนึ่งศูนย์สองศูนย์
เออ
เราเข้าไปมันหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์
เข้าไปแยกเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ครับ
อ่า ดูตะกี้นะดูเมื่อกี้นะ
ตอนนี้เราอยู่ บ้านเลยเนี่ย
บ้านจำบอน
บ้านจำบอนหมู่หนึ่งเทศบาลตำบลดอยลานนะครับ อยู่ที่ดินเราก็จะเลี้ยว
ซ้ายข้างหน้านี่ครับผม
เลี้ยวซ้ายเลยเลยเลยวัดจำบอนไปนิดนึงนะฮะ
นิดหนึ่ง
ตัวนี้ห่างเทิงสี่สิบสี่กิโลเมตรนะฮะ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ห้าร้อยเมตรจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ถึงเทศบาลไหม
อ่าไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึงเทศบาล
เป็นที่นานะครับ
ที่นา ก็ทำพาณิชย์ได้ครับ
ม่อนแสงดาวเหรอ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เดี๋ยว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 เราวิ่งนี่ไปครับ นี่ฮะอ๋อเลี้ยวเข้าตรงนี้นี่
ใช่
ไป วัดปงอ้อวัดน้ำเย็น
อ๋อนี่แหละสี่ศูนย์สองสี่นี่
อ๋อสี่ศูนย์สองสี่ ชลสี่ศูนย์สองสี่นะครับ ไปอีกประมาณเท่าไหร่เอาเนี่ยตรงหน้านี่
นี่ไงเออ
เราจอดไหน
รถจอดเดี๋ยวไปจอดข้างในเลยในซอยตรงนี้มันเป็น
เออจอดข้างในในซอยปะ
นี่อยู่
เนี่ยฮะอยู่
อยู่ขวามือนะครับ
อยู่ขวามือนะฮะ
อืมรั้วนี้รั้วเหล็กรั้ว รั้วถนนนี่
อ่า
รื้อออกได้ถ้าเราจะทำ
อ่าเลี้ยวได้นะครับ
บ้านทำร้านทำอะไรเรารื้อออกได้
เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าตรงนี้เลี้ยวเข้าซอยนะฮะ ไปจอดด้านในดีกว่าเนาะ
จอดด้านในครับ นี่ครับเข้าซอยหนึ่งนะครับ
เข้าซอยหนึ่งนะฮะติดถนนสองด้านนะครับ ด้านหน้าติดถนนใหญ่
ใช่ด้านหลังก็ติดถนนซอยแต่เขากว้างรถสวนก็ได้สบาย
แถวนี้ชุมชนเยอะนะฮะ ที่ปักที่ปักถุงนี่ก็
อ่า
จอดไหนดีนะ จอดไอ้น้อยเดี๋ยวเห็นจอด
เนี่ย
พูดถึงได้มันเอ็ก็ไม่นี่
อืม
มันไปขอเรียกขอเรียก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ก็โน่น
อ่ะเริ่มตัวไหนนะ
เนี่ยที่ถุงยางติดหลังหลังบ้านเขานี่แหละ
อันนี้อันนี้เรามาอยู่ตรงถนน ถนนหลังแปลงนะครับ ตรงหน้าก็ติดถนนใหญ่นะครับ ตรงหมดตรงนี้นะครับ ถ้าปักตรงไหนถึงไหนนะ ถ้าตรงไปใช่ไหม
นี่ ก็ไปถึงถนนถนนถนนลาดยางถนนใหญ่นะ
ครับ
มาตรงนี้
ถ้าถึงไหนนะ
และโน่นครับที่ ทำหลักทำธงไว้นู่นน่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ๋อถึงถึงถึงนี่ใช่ไหม
ไอ้นี่นี่ตรงนี้
ถึงนี่แล้วก็ตรงไปไหน
แล้วก็ตรงไปเลยอันนี้มันจะไม่มีคันนานะคือมันเป็นที่ที่ที่ชาวบ้านเขาเขาทำอย่างนี้แต่โฉนดเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วก็มี
ครับ
มีหมุดอยู่ตรงนี้หมุดหนึ่งแล้วตรงนั้นหมุดหนึ่งแล้วก็ยิงตรงไปเลย
ยิงตรงไปเลยใช่ไหม
อ่า
ก็คือหนึ่งไร่
เออก็ยิงตรงไปแล้วฝั่งนี้ก็เป็นอีกโฉนดหนึ่งฝั่งนี้เป็นอีกโฉนดหนึ่งตามโฉนดเลย
อ๋อต้นต้นไปฝั่งไหนที่ขาย
อ่า
ฝั่งไหนที่จะขาย
ฝั่งฝั่งฝั่งติดถนนเนี่ย
ฝั่งนี้ขายใช่ไหม
ไอ้ตัวนั้นเขาถมไปแล้วไอ้ตัวนั้นได้เขาทำกำไรอยู่เกือบสามแสน
อ๋อไม่ถึงที่ถมเลยใช่ไหมไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง คือไอ้ถึงไอ้ที่ถมแล้วก็ซื้อไปละอีกไร่หนึ่ง
อืม
เออแต่จาก จากเสาจากธงนั้นขึ้นมาก็ซื้อไปละอีกไร่หนึ่ง ก็เหลือวัดขึ้นมาไร่หนึ่งเหลือก็หนึ่งไร่หนึ่งงานสามสิบสี่ตารางวาไม่ใช่ไม่ใช่ขายทั้งหมดนู่นนะเขาซื้อไปครึ่งหนึ่งแล้วแต่อยู่ในอยู่ในโฉนดเดียวกัน
อ๋อ อื ม ในโฉนดด้วยกัน ก็สรุปขายหนึ่งไร่หนึ่งงานสามสิบสี่ตารางวา
ใช่ จากนี่มาเลยจากเนี่ย หนึ่งไร่หนึ่งงาน เข้าตรงนี้ก็ได้
เป็นที่นาอยู่ในใจกลางชุมชนนะครับ
ก็ได้
แต่โอนภายได้ไอ
หกหก
ปีหกหกใช่ไหม
ใช่ปีหกหก
ปีหกหกนะครับ
โอเคนะผมว่านะ
ก็
ทำบ้านทำตรงนี้หลังหนึ่งทำมุ่นหลังหนึ่ง
เห็นนะมันก็เห็นถนน
เออ
อ่าหนึ่งศูนย์สองศูนย์นี่นะฮะเชียงรายเทิงนะครับ
อันนี้ก็ทะลุ ไปถึงเทศบาล
อืม
นี่ ถนนเชียงรายเทิง
ไปดูนี่ที่นิดนึง ด้านหน้าเขาเขาออกได้ใช่ไหม
ได้ออกได้
นี่ฮะเป็นที่นานะครับ ติดถนนสองด้านนะครับ ตรงไหนดิไอ้น้ำไปเนาะ
นะ
ไปตรงไหน
อยู่นะ
เนี่ยถึงถึงเสาตีนั่นแหละถึงตีถุงแซวนั่นกะไม่ก็
แล้วมาหาธงของตรงเนี้ยตรงนี้ เสาไฟฟ้า
ถุงถุงเออถึงสวนยางถุงยางข้างนอก
อย่างเนี้ย
หนึ่งสอง
สองนู่น
แล้วก็เพ่
นี่ มันจะมีหมุดอยู่ห้าหมุดอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ มีห้าหมุดนะครับ
หกหมุด สี่ห้าหก
เดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับก็คือ ตรงมุมนี้นะฮะ ถุงนะฮะหนึ่ง แล้วก็ตามมาเรื่อยๆนะครับ หมุดสองอยู่นี่ครับ นี่ใช่ไหม
ใช่หมุดสองแล้วก็หมุด
หมุดสอง อันนี้หมุดสองหมุดสาม
ใช่
หมุดสองแล้วก็หมุดสาม แล้วก็ตรงมานะครับ ตรงมาจนถึง
ให้มันได้แนวตรง
เอ่อเนี่ยตรงจนถึงหลักหมุดตรงนั้นนะครับ ที่เห็นขาวๆนู่นนะฮะเอ่อแล้วก็ดึงไปนะครับ
จริงๆมันก็เนี่ย แนวเลยเนี่ย ดูดิตรงไหมตรงยัง
ตรงละนี่ฮะ
จะออก นี่ไง ตรงนี้แหละตรงไปเลย คือไม่เกี่ยวกับไอ้
ไม่เกี่ยวเนาะ
กับที่ไอ้นาที่มันไม่มีคะนานะคือพื้นที่มันเท่ากันเขาก็เลยทำเป็น
อ่า ครับ
ทำให้มันเท่ากัน
อันนี้โอนได้ปีหกหกแต่สามารถโอนที่สำนักงานที่ดินได้นะครับ โดยอะไรนะสิทธิเหนือพื้นดินใช่ไหม
สิทธิเหนือพื้นดินทำได้
เราโอนเป็นสลักชื่อของลูกค้าไปเลยนะครับพอครบกำหนดก็ไปเปลี่ยนเป็น
ใช่ คล้ายๆกับโอนโอนลอยแหละ
อืม
นะถึงเวลาคนขายก็ไม่ต้องไปละ
อืม
คนซื้อก็ไปเปลี่ยนชื่อไปทำชื่อไปแก้ ให้มันถูกต้อง
ครับ
ถึงเวลาวันนั้นคุณจะ คุณจะถมที่หรือจะแบ่งเป็นจัดเป็น
อยู่ในชุมชนนั้นใกล้เทศบาลเลยเนาะ
ล็อกเป็นอะไรได้ อันนี้เป็นสหกรณ์
สหกรณ์นะครับ
อ่า
นี่ก็ชุมชน
สหกรณ์ตำบลดอยลาน
มันมันออกมาจากไม่มีอะไรนะเอกสารสิทธิ์ใช่ไหม แปลงเนี้ย
ก็คือออกใช่ แล้วมาออกโฉนด ให้ครบสิบปีถึงจะจำหน่ายได้ถึงจะโอนได้
ด้านหน้านี้ก็ออะไรนะออกนะเขาว่าอะไรนะ
หนึ่งไร่ เขาซื้อไปแล้วหนึ่งไร่ เพราะตามไอ้ พื้นที่ที่ธงปักอยู่เนี่ยมันสองไร่
ครับ
สองไร่ สองไร่หนึ่งงานสามสิบสี่มันมีคนซื้อไปแล้วหนึ่งไร่ก็เหลือ หนึ่งไร่หนึ่งงานสามสิบสี่
นี่ฮะ
ไอ้ที่ผมก็ซื้อไปละอีกสองเจ้านะซื้อไปของมาก็ซื้อไปแล้วหนึ่งไร่
ซื้อไปแล้วใช่ไหม ก็ความสูงจากถนนติดติดถนนดำก็สูงเหมือนกันนะครับ
ประมาณเมตรหนึ่งอะ
เมตรหนึ่งนะฮะ <coughs> มีผนังกั้นนะครับแต่สามารถยื่นเรื่องเราออกได้นะครับ
รู้ว่า
นี่ฮะรถสัญจรไปมาอยู่นะครับแต่ความ แต่มันจะต่ำกว่านิดนึง บรรยากาศก็รอบๆเลยเนาะ ได้ถ่ายรูปเลยครับไปนี่
เออ
เปิดได้รูป
ได้รูป เพราะว่าล้อเขาหมายเขตหมายแดนอย่างแล้วก็จะถ่ายรูป
อยู่ในชุมชนติดถนนสองด้านนะครับ ใกล้ถนนหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายอำเภอเทิงนะครับ <coughs> หลักแดนอยู่ตรงนี้ครับถุงตรงนี้ ขายทั้งหมดหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานสามสิบสี่ตารางวานะครับ
นี่คันนี้เลยนะ อันนี้ขายไปแล้ว คันขายไปก่อนที่ผมนะ
ที่ถมแล้วขายไปแล้ว แต่คุดแดงเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
อันนี้ก็ขายไปแล้วครับ เหลือแต่ด้านหลังแปลงนี้ครับ
ฝั่งนี้ก็ขายไปแล้วหนึ่งไร่
อืม
วัดจากตรงนี้
อันนี้เปิดแบงเรียบร้อยแล้วครับ
หนึ่งไร่ฮะ
เปิดแบงเรียบร้อยแล้วครับสะดวก เปิดวัดที่ไหนหนึ่งไร่หนึ่งไร่นี่ เปิดไปสองกล้องมาแล้วครับ
ซื้อกันในสัญญาว่าไร่หนึ่งถ้าถึงเวลานั้นก็แบ่งออกมาไร่หนึ่ง
อืม
วัดแบ่งแยกมาไร่หนึ่งอันนี้ก็ตรงไปที่รถเราพุ่นน่ะ
ครับ
การที่ให้ดูอย่างนี้ อืม
ตรงเลยเนาะ
จากที่รถที่เสาไฟฟ้าน่ะ อยู่ด้านหลัง
อันนี้ก็แนวตรงไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เขาขายไปแล้วเนาะ
ขายไปละ
โฉนดเดียวกันนะครับ
คนละโฉนดครับ
อ๋อคนละโฉนดใช่ไหม
เอออันนี้โฉนดเต็มนี่สองไร่สองงานสองไร่หนึ่งงานสามสิบสี่
อ๋อแต่มีคนซื้อหนึ่งไร่ไปละ
เออเขาซื้อหนึ่งไร่ไปละอันนี้เป็นเป็นโฉนดแปลง
อืม โอเค ถนนก็จะเป็นถนนดำเนาะ ติดถนนสองด้านนะไม่ไกลจากถนนเชียงรายเทิงนะครับ นี่โฉนดของโซมาแล้วครับ พนังสูงกันนะครับ ไอ้สูงด้วยตัวไหน ไอ้สูงด้วยตัวไหน ร้อยเจ็ดสิบประมาณ เกือบสองเมตรเลยเนาะ มันติดตรงที่ถมเยอะนะสองเมตรนะ ขึ้นไปก็ได้แอมไปเนี้ย ขึ้นไป เออถอยลูกก็ได้ สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ ศูนย์แปดเจ็ดสามสี่สามแปดเจ็ดห้าศูนย์แปดแปดสองห้าเก้าศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดนะครับเชียงรายขายที่ดินนะครับ